แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที
ปกติคนทำงานลักษณะนี้จะมีเงื่อนไขจะเล่นตัวแต่คุณสุภาพไม่มีเลยครับโอ้ผมรักมากเมื่อผมว่างๆผมจะไปเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับช่วยสอนผมสักสองเรื่องคือการส่งข้อมูลผ่าน Google Drive กับการตัดต่อวิดีโอเนี่ยผมว่าน่าจะเกิดประโยชน์ นะครับคือเป็น อดีตทำงาน สำนักงานที่ดิน ครับแล้วก็ได้โอกาสในการเรียนรู้ในช่วงทำงานออกมาแล้วกลายเป็นผู้สูงวัยที่มีคุณค่ามีประโยชน์นะครับดูแลผู้สูงอายุในเขตสิงหนครทำคลิปออกมาเผยแพร่มากมายที่ให้เราเห็น นะครับนี่เป็นคนเก่งและจะดึงเข้ามาช่วยทำงานด้านประชาสัมพันธ์วันนี้หลังจากเลิกประชุมไม่เกิน2 ชั่วโมงเราจะเห็นคลิปพวกเราหน้าตาสวยๆนะครับไปออกคลิปผ่านเข้าไปในใต้คนอื่นดูได้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมาก ระเบียบวาระที่2เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่3อันนี้ฝ่ายเลขา อยู่ไหน
เป้มาติด
ดีใจด้วยนะ
กรกฎาคมซึ่งเป็นการสรุปงาน ที่เราได้จัดที่ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุก็ได้นำเสนอผลงานแล้วก็สินค้าต่างๆมากมายนะคะทีนี้หลังจากนั้นทางสมาคมก็ได้ สรุปงานทั้งหมดทั้งค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหมดส่งไปยัง สาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยนะคะแล้วเราก็ได้รับคำชื่นชมมาว่าสรุปงานได้ดีมากการที่เราจะสรุปงานได้ดีก็เนื่องจากว่า ทุกชมรมทุกอำเภอที่เข้าร่วมโครงการของเราก็ทำงานได้ดีแล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณทุกชมรม ทั้ง ชมรมเองแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะตั้งแต่ในเรื่องของการดำเนินการของชมรม แล้วก็ขณะที่สรุปงาน จะต้องแก้กัน2 รอบ 3 รอบ ทุกครั้ง ทุกชมรมทุกอำเภอจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับที่ว่ามีเงินสักเกือบ500,000นะครับ500,000โอ้ดีมากครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเราใช้เงินนี้ให้กับชุมชนของพวกเราเรื่องของทุกท่านในประโยชน์ส่วนรวมก็ดีมากครับ เงินที่ได้รับการหนุนจากรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าว่ามีเงินเดือนกับน้องๆที่ทำงานอยู่ทุกเป็นปีก็ดีนะฮะแต่ว่าเราควรใช้เงินนี้แล้วก็ในการทำงานของชาวผู้สูงอายุด้วยนะครับว่าควรทำอะไรให้ดีที่สุดแต่ว่าไม่ใช่เอาไป
ต่อเทศบาลรับผิดชอบหัวละ100 บาทนะครับ แล้วแต่ชมรมไหนมีสมาชิกเท่าไหร่ ตอนนี้ของเราเนี่ยในจังหวัดสงขลา300 กว่าชมรมเนี่ยถ้าหากว่า มีกฎหมายที่ออกมาเนี่ยรับรองว่าชมรมในจังหวัดสงขลาแข็งแรงแล้วก็เอาคนเข้ามาในชมรมเยอะด้วยนะครับก็ขอได้แค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านสว่างนะครับ ในประเด็นที่ท่านนำเสนอนั้นดีมากแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าใช้กลไกระดับชาตินั้นจะช้า เราใช้กลไกพื้นถิ่นครับเพราะว่านโยบายของรัฐที่กำหนดในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีชัดเจนแล้วให้องค์กรมันสนับสนุน ทีนี้เวลาเลือกตั้งหรือว่าตอนนี้ก็ได้ครับ ท่านต้องรวมกันผนึกกำลังกันผู้สูงอายุให้เป็นหนึ่ง แล้วก็จะเลือกคนที่มีนโยบายเรื่องนี้มันต้องเป็นข้อบัญญัติของท้องถิ่นได้ ไม่ต้องออกเป็นกฎหมายระดับชาตินะครับเพราะกฎหมายชาติมันกำหนดแล้วไปทำข้อบัญญัติท้องถิ่นได้เลยว่าจะดูแลสนับสนุนองค์กรผู้สูงอายุในพื้นที่เนี่ยในสัดส่วนเท่าไหร่ นะครับแล้วทำได้ก่อนแล้วเพราะท่านลองไปดูนะครับคุยกับสทคุยกับอบตคุยกับนายก แต่ว่าตอนนี้เขาเข้าไปนั่งแล้วมันคุยยากก่อนที่มาหาเสียง เดี๋ยว นะถ้าทั้งประเทศก็ผู้แทนเรื่องนี้แหละครับที่จะเลือกตั้งไม่กี่วันที่สองนี้ด้วยครับ
ชมรมผู้สูงอายุบ้านดอนคันนะคะอำเภอสทิงพระจากโครงการที่มีอยู่อะค่ะที่เห็นในรูปแบบอะค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีมากและก็น่าสนใจแต่การที่เราชมรมของเราชมรมเดียวทำไม่ได้ประสบผลสำเร็จคงยากนะคะวันนี้มีข้อเสนอว่า คือเป็นความเห็นส่วนตัวของอำเภอสทิงพระนะคะคือเราจะรวมกันทั้งอำเภอ แล้วก็คัดเลือก คนทั้งหมด4 คนที่จะไปดูงานใน4 คนนี้กลับมาแล้วก็มาทำชมรมใดชมรมหนึ่งในอำเภอของเราให้ประสบผลสำเร็จนะคะไม่ใช่ว่าชมรมบ้านดอนคันต้องประสบผลสำเร็จบ้านจะทิ้งพระต้องประสบผลสำเร็จกระดังงาต้องประสบผลสำเร็จแต่เราจะเลือกเพียงชมรมโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งในอำเภอสทิงพระแล้วพวกเราก็จะไปช่วยกันนะคะ
เราไปรุมกันนะ
ไปช่วยกันเพราะว่าเราจะระดมสมองแล้วก็ช่วยกันแต่ถ้าเราตีคนเดียวนี่คือทำไม่ได้ ทำไม่ได้นะคะนี่เป็นข้อเสนอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับหมายถึงว่าสถิงพระสามารถจะถ้าจะมีประสบการณ์มีทักษะที่ดีเนี่ยอาจจะไม่สามารถจะอยู่เป็นทีมเหมือนทีมฟุตบอลนะครับไม่สามารถจะหาผู้เล่นทุกตำแหน่งได้ในทีมเดียวอาจจะต้องเอามาจากหลาย
ครับ ตามที่สมาชิกหลายคนได้นำเรียนเมื่อกี้นะครับ จริงๆพรบ ผู้สูงอายุพุทธศักราช 2546 แก้ไขเพิ่มเติมปี 2533 ในมาตราที่ 11 นะมาตราที่ 11 เขาเขียนว่าสิทธิของผู้สูงอายุที่ควรได้รับการคุ้มครองส่งเสริมและสนับสนุนทั้ง 13 ข้อ ข้อที่ 1 ในเรื่องของการทางบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข อันนี้ก็ และก็ข้อ 2ที่ท่านบอกว่าสถานที่ใดบ้างที่ชมฟรี ก็กำหนดไว้ในกฎหมาย ฉะนั้นท่านประธาน ทุกแห่งท่านไปเปิดกฎหมาย มาตรา 11 พรบผู้สูงอายุปี 2546 ถ้ามาตรา 11 นี้ถ้าท้องถิ่นไม่ทำอย่างน้อยก็ถือเป็นการละเว้นหน้าที่ที่จะดูถ้าเรากฎหมายก็ดูก็ได้บางคนเขาไม่รู้นะครับ เอาท่านไปดูข้อ 11 นะข้อ 11 ถ้าอ่านข้อ 11 ทันอ่านข้อ 11 เข้าใจนะครับท่านบอกเลยเขาต้องทำให้ ถ้าในกรณีเขาไม่คุ้มครองหรือว่าไม่ส่งเสริมและก็ สนับสนุนผู้สูงอายุอย่างน้อยก็อาจจะ มีผลทางกฎหมายได้หรือว่ามีผลต่อการเลือกตั้งในอนาคตได้ข้อ 11 นี่สำคัญท่านไปดูนะครับข้อ 11 นี่สำคัญเพราะว่าท้องถิ่นก็มีกระทรวงมหาดไทยก็เป็นคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุแห่งชาติ เป็นกรรมการอยู่ด้วยรวมทั้งกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องก็รวมฉะนั้นนะครับท่านประธานครับ ส่วนนี้เราก็สามารถที่จะดูได้แต่ถ้าหากว่า หลายๆคนที่ไม่เข้าใจสมมติว่าท่าน ไปเปิดกฎหมายนะไปเปิดกฎหมาย สมมติท่านต้องการให้รู้ว่าสถานที่ใด ท่านพิมพ์ไปใน Google เลยบอกสถานที่ใดที่ให้ฟรีกับผู้สูงอายุกดไปปั๊บมันจะออกมาทันทีเลยเป็นแถวนะครับฉะนั้นนะครับก็ขอให้ไปลองดูไปต่อรองทางด้านกฎหมาย ท่านอย่าพูดปากเปล่าดอนท่านนายกขอเบี้ยสัก200 300สัก1,000 2,000ท่านทำเป็นหนังสือในฐานะนามของชมรมถ้าส่วนราชการ ในกฎหมายอำนวยความสะดวกเขาก็ต้องตอบด้วย ว่าจะต้องทำให้เสร็จภายในกี่วันที่จะให้หรือไม่ให้มันคือถ้าทำด้วยกฎหมายเนี่ยได้ ผมว่าได้เพราะกฎหมายนี่ก็เขียนไว้ผมลองอ่านดูแล้ว ขอบคุณท่านประธาน
ที่ให้ไปดูในไลน์หรือว่าใครยังไม่มีไลน์ให้เข้าไลน์ ของประธานชมรมนะคะ แต่ดิฉันเนี่ยเข้าไลน์มานานแล้ว แล้วก็ ไปดูในไลน์ บางทีก็ รู้สึกไม่ดีค่ะ ไม่ดีเพราะอะไรคะเพราะว่าในไลน์ประธานเนี่ยได้สัญญากันแล้วว่า ไม่ให้พูดเรื่องอื่น ให้พูดแต่เรื่อง เฉพาะ งานของกิจกรรมที่ผู้สูงอายุของเราเนี่ยมีสภาผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ
เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหกหัว เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้มี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน